นะถือกล้องให้หน่อยค่ะ
เหรอ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ่าถือกล้องให้หน่อย นะเดี๋ยวทอฝันจะไปหมุนแล้วนะเมื่อกี้ซื้อจิตอธิษฐานบอกบอกน้องทุกอย่างแล้วนะคะ
ครับผม
อ่าประมาณนี้นะคะ อ่าใช้ปิงปองใหม่ด้วยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะให้กำลังใจน้องเพชรกล้าให้กำลังใจทอฝันนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าวันนี้จะต้องเข้าตรงๆเลยนะคะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะคะอ่าเปลี่ยนปิงปองเป็นสิบลูกแล้วนะคะหลายคน request อยากให้ใส่ครบสิบลูกมีเลขศูนย์ด้วยก็ใส่ให้แล้วนะคะ โอเคค่ะงวดที่แล้วเข้านะ เข้าเลขรองนะคะนี่
ครับผม งวดที่แล้วเข้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ
แปดเจ็ดแต่ไม่ได้วงไลท์เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเข้าตัวรองนะคะไม่ได้เข้าตัวเด่นไม่ได้เข้าตัวกันเข้าตัวรอง
ครับ ครับผม ครับผม
ทอฝันเชื่อมั่นเสมอว่ามันจะอยู่ในกระดาษทอฝันในทุกงวด
ครับผม
แต่จะอยู่ตัววงกลมหรือนอกวงกลมมันคาดเดายากแล้วแต่ดวงของคนนะคะ มาค่ะ กุมารโรกุมารังเพชรใกล้สิริจิตังมหาลพังโอมสวาหา โดนจิตโดนใจให้พี่หมุนมันแม่นนะคะลูกนะ นะคะ ให้พี่รวยรวยไม่ได้รวยรวยเป็นร้อยล้านสิบล้านบาทร้อยล้านบาทกลับมารวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะคะลูกนะวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์ที่สิบหกกันยาใช่ไหมคะ
ครับวันนี้สิบกันยาครับ
อ้าว สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะงวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะคะลูกนะออกเลขอะไรให้ตรงๆแม่นๆแล้วนะคะ โดนจิตโดนใจที่เราฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ด้วยนะคะให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะลูกนะปิงปองใหม่ฉลองปิงปองใหม่ให้มันแม่นตรงๆนะคะลูกแรกออกมาเลยค่ะ อ่าน้องเลือกอยู่นะคะ ออกมาแล้วค่ะลูกแรก
อืม
นี่ อ่ะ
ลูกแรกออกมาแล้วครับลุ้นครับลุ้นลุ้น
นี่เลย งวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งลูกแรกออกมาก็เลขนี้เลยค่ะ
ครับผม
เลขศูนย์
ครับผม
อ่าเราใส่เลขศูนย์ไปก็ได้เลขศูนย์มาเลยนะ
ครับ ครับผม
นะคะอ่ะ มาดูว่าศูนย์อะไรนะคะศูนย์ถ้าเติมขีดลงไปเนี่ยหัวกับท้ายก็จะเป็นเลขหกหรือเลขเก้าได้นะคะตรงนี้แต่ว่าถ้าอยากยังไงอย่างทางที่ดีอธิษฐานกับน้องว่าให้มาศูนย์นะคะคราวนี้ศูนย์เล่นง่ายมากมากเลยเนาะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าใส่ไปเลยนะเดี๋ยวลองดูว่า
ครับ ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่งน้องจะให้อะไรนะคะเพชรกล้าศูนย์อะไรเหรอลูก อ่าศูนย์อะไรเหรอคะ มาค่ะ แม่นๆตรงๆเลยนะคะ กุมาโรกุมารังเพชรกล้าอิทิทิตังมหาลาพังอมสวาหา ไม่ถูกไม่ได้นะต้องถูกเท่านั้นไม่ตรงไม่ได้นะคะสิบหกกันยาหวยไทยหวยรัฐบาลไทยออกเลขอะไรคะหมุนมาเลยค่ะ อ่า เลยเห็นกันแล้วซะแล้วนะ
ใช่แล้ว
อ่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อ่ะ ศูนย์ ลูกแรกศูนย์ลูกที่สองคือ
อืม
ศูนย์สองค่ะ ส่วนว่าทอฝันสรุปได้เลขอะไรนะคะ อันนี้ ได้ศูนย์กับสองนะคะศูนย์กับสองก็ตีความศูนย์เป็นสี่ได้สี่สองก็ได้นะคะหรือจะเติมหางเลขศูนย์ไปเป็นหก หกเป็นเก้าคือเลขศูนย์มันมีหางงอกขึ้นมานะก็อาจจะเป็นหกสองเก้าสองก็ได้นะคะเราสองไปเป็นห้าได้อีกนะศูนย์ห้า ก็ได้นะศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ได้นะคะอ่ะมาดูตรงนี้นะคะทอฝันให้ดูงวดที่สองด้วยนะออกเลขอะไรงวดที่สองนะคะ ข้างบนออกห้าห้าค่ะข้างล่างออกสองเก้าค่ะ ข้างบนออกห้าห้าข้างล่างออกสองเก้านะคะปิงปองงวดนั้นเป็นสองสองนะคะ อ่า แล้วแต่นะคะ อ่าปิงปองงวดนั้นเป็นสองสองนะคะ อ่างวดนั้นก็ตรงนะหมุนได้สองสองออกห้าเพราะว่าสองกับห้าเลขคล้ายกันนะคะอ่าแล้วแต่นะ ต่อมานะคะดูงวดที่ ยี่สิบค่ะเพราะหมุนได้สองศูนย์ศูนย์สองก็ดูงวดที่ศูนย์สองกับดูงวดที่ยี่สิบนะคะ งวดที่ยี่สิบปิงปองเป็นสี่หกค่ะ
อ
ถ้าซื้อสี่หกืระวังไปซื้อสี่เก้าด้วยนะคะแล้วก็ข้างล่างเป็นเจ็ดเจ็ดนะคะงวดที่ยี่สิบ
ม อืม เราคิดด้วยงวดนั้น
อ่า ใช่แล้วก็มีเลขข้างล่างก็เป็นห้าห้านะคะ
อืม
ห้าห้าเหมือนงวดที่สองเลยเนาะ
ครับใช่
สองสองห้าห้า นี่ปิงปองอีกลูกหนึ่งเป็นห้าห้าลูกแรกเป็นสี่หกนะคะออกสี่หก อ่านะคะ งวดที่ยี่สิบนะคะต่อมาดูงวดที่ห้าหน่อยไหมงวดที่ห้าเกี่ยวอะไรเพราะว่าสองเป็นห้าไงห้าเป็นสองงวดศูนย์สองอาจจะไปถึงไปดูงวดที่ห้าเป็นปิงปองห้าแปดนะคะข้างบนออกศูนย์ศูนย์หกนะคะหรือศูนย์หกแล้วแต่นะไม่ได้เขียนครบทุกตัวนะคะใครที่ดูคลิปจนละเอียดครบทุกซอกทุกมุมเนี่ยก็ไปเลิกเล่นจับเอาเองได้ทอฝันก็เขียนห้าแปดไว้ในกระดาษด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ่า นะคะก็น่าจะมีประมาณนี้คงไม่ต้องไปดูงวดที่ห้าสิบหรอกมั้งน้องก็คงไม่ได้
ไม่ต้องดูแล้วครับ
ให้ยากขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
อ่าดูก็ได้นะคะแต่ว่าทอฝันคงไม่ได้เขียนไป งวดที่ห้าสิบ
ครับ
นะก็เป็นเจ็ดแปดออกไปแล้วแล้วก็ปิงปองห้าศูนย์แล้วก็หกเก้ากับหกหนึ่งหกหนึ่งออกเก้าหนึ่งไปแล้วนะคะอ่ะดูไปนะแต่คงไม่ได้เขียนครบทุกตัวนะคะ
ครับผม
ห้าศูนย์เขียนอยู่นะคะ อ่าเจ็ดแปดคงไม่ได้เขียนซ้ำนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ครับ
นะก็แล้วแต่นะแล้วแต่ดวงแต่ให้โฟกัสงวดที่เป็นงวดที่สองนะคะงวดที่สองกับงวดที่ยี่สิบเนาะ
สอง อืม
งวดที่สองเป็นสองเก้านะคะสองเก้าก็เป็นสองหกสองเก้าสองหกตัวเลขคล้ายกันนะคะกับห้าห้า
มันจะมามันจะมาสองสองไหม
แล้วแต่แล้วแต่
ถ้ามาถ้าถ้ามาเบิ้ลนะ
แล้วแต่เพราะว่าทอฝันเดี๋ยวเขียนเยอะก็หาว่าว่าว่าเลขเยอะแล้วแต่ดวงคนไปจับเอาเองกับงวดที่ยี่สิบค่ะเพราะหมุนปิงปองได้สองศูนย์อาจจะไปดูงวดที่ยี่สิบก็ได้นะ
ครับผม ครับผม
สองศูนย์ศูนย์สองอาจจะงวดที่ยี่สิบก็สี่หกสี่หกสี่เก้าง่ายดีนะคะ
ครับ
อ่ะ
โอเค
สี่หกสี่เก้าอ่ะอันเลขสรุปนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้นะมาก็มาไม่มาก็เล่นใหม่นะคะงวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะคะตรงกับวันที่สิบหกกันยายนนะคะเด่นค่ะงวดนี้ไม่มีตัวกันนะ เด่นก็คือศูนย์หกไม่ใช่ค่ะเด่นก็คือศูนย์สอง ศูนย์ห้า หกสอง เก้าสอง หกห้า เก้าห้าแล้วก็รองค่ะสี่สอง สี่หก สี่เก้า สี่ห้าและห้าแปดค่ะตัวที่ไม่ได้สนใจก็ไม่ได้วงตัวที่สนใจก็จะวงกลมกับดาวไว้ให้นะคะพี่เดชชอบเลขไหนอ่ะมาถือแล้วพูดสิอ่ะพูดตรงนี้พูดตรงนี้
อ่ะ อ่า
อ่ะถือไว้
ครับอ่าสำ
งวดที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วพี่เดย์ไม่น่าเชื่อ
สำหรับผมนะครับอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับความชอบส่วนตัวถ้าถามว่าชอบเลขไหนนะครับก็แน่นอนครับหมุนศูนย์สองก็ต้องชอบศูนย์สองนะครับนี่ก็คือเลขที่หนึ่งที่ชอบแล้วนะครับแล้วก็ชอบอ่าเก้าสองนะครับเป็นเลขที่ชอบอยู่แล้วเก้าสองแล้วก็หกห้าเก้าห้าหกห้าเก้าห้าผมซื้อลอตเตอรี่มาก่อนล่วงหน้าแล้ว
ซื้อบ่อยมาก
ผมซื้อมาก่อนล่วงหน้าแล้วสองวันที่แล้วผมซื้อหกห้ากับเก้าห้านะครับผมซื้อหกห้ากับเก้าห้าไว้แล้ว
ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่นี่ต้องซื้อกับสถานีฉลากสถานีรางวัล
สถานีรางวัลครับสถานีรางรางวัลนะครับก็จะไม่ได้มีเป็นเป็นหวยชุดนะครับมีเป็นหวยใบเฉยๆถึงขายใบละแปดสิบบาทได้นะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นหวยชุดเวลาจับมารวมๆกันเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนเยอะเพราะฉะนั้น ของสถานีรางวัลเราเนี่ยจะเป็นหวยใบเดียวครับก็ใบละแปดสิบบาทนะครับอ่าแต่อีกเลขหนึ่งที่ที่ผมชอบเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้อ่าอันนี้คือชอบส่วนตัวอาจจะไม่ไม่อยู่ในนี้ก็คือชอบสองสองว่าตอนที่ตัวเองไม่สบายอ่ะตัวเองไปนอนห้องหนึ่งสองสองสองนะครับ
อ๋อ
<laughs> ก็มันเป็นความชอบส่วนตัว
สองสอง มันไปอยู่ในงวดที่นี่ไง
ตอนที่ผมไม่ ไม่สบาย
งวดที่สองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
มันคือปิงปองสองสองหนึ่งสองสองพอดีเลย
ใช่ ใช่เลขห้องที่ผมป่วยเป็นไข้หวัดไข้หวัดสายพันธุ์บีเดี๋ยวก็เขียนใหม่ได้ครับการสองสองเท่านั้นแหละ
เออว่ะทอฝันไม่ได้เขียนในกระดานน่ะ อ๋อเหรอเขียนเหรอ
อ่า ใช่ใช่การไว้กันไว้เนาะเพราะว่าขนาดตอนที่ทอฝันป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยยังยังออกเลยนะครับยังออกเลย
อ่า อ่าการ
ครับ
เขียนข้างล่างตรงนี้ได้ไหม
ครับได้ครับวันที่ทอฝันถนัด
การ
อ่า
ว่างวดนี้จะเขียนน้อยเลยนะ
ครับผมแค่นี้เองเลขเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเลขที่ผมนอนนอนเข้าโรงพยาบาลนะครับเป็นไข้หวัดสายพันธุ์บีนะครับก็แบบว่า
สองสอง เป็นเด
เขาเรียกว่าอิดโรยมากครับจึงจึงต้องเข้า admit นะครับจึงต้องเข้า admit หนึ่งวันเต็ม เต็มเต็มนะครับปัจจุบันนี้ก็หายดีแล้วนะครับหายเป็นปกติแล้วไม่มีไม่มีไข้แล้วนะครับผมอ่านี่ก็คือเลขที่ชอบนะครับนี่คือเลขที่ชอบก็คือศูนย์สองนะครับหกสองเก้าสอง หกห้าเก้าห้านะครับแล้วก็เลขที่ตัวเองนอนที่ห้อง อ่าก็คือเลขยี่สิบสองส่วนห้าแปดก็ชอบครับห้าแปดก็ชอบก็คือตามทุกงวด
อืม
ตามทุกงวดนะครับอาจจะตามผมก็ได้หรืออยู่ในนี้ผมเชื่อว่าอยู่ในที่ทอฝันเขียนนี่แหละครับ
ใช่ทอฝันก็มั่นใจแต่ไม่รู้ตัวไหน
ใช่ครับแต่ไม่ทราบว่าตัวไหน
อาจจะ นอกวงกลมก็ได้นะนอกวงกลมก็มี
ครับ
สี่ สอง กับห้าแปดที่สนใจ
ครับผม
นอกนั้นก็ในวงกลมแล้วก็ตัวกันพี่เดย์ทอฝันไม่ได้เขียนแต่แรกนะแต่ว่าเลขห้องพี่เดย์ที่นอนป่วยอยู่สองสองเพราะมันไปชนกับงวดที่สองนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ที่หมุนได้
งวดที่สองที่หมุนได้สองสองแล้วห้าห้านะคะ
ใช่ครับใช่
แต่ข้างล่างออกสองเก้าด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นะครับผมก็
อืม นะคะหวังว่าคงจะถูกหวยกันนะของนะเนาะน้องเพชรก้า
ใช่ ครับ
อ่า
ปรารถนาให้ทุกคนถูกนะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับถ้าเห็นคลิปของเราไปอยู่ที่ที่ไหนก็แล้วแต่แล้วมีแปะ